สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaiwahclub Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด อี พี ที่สี่ นะครับ ก็ อี พี นี้เรายังอยู่กับคุณผักบุ้งนะครับ ก็ใครที่ฟัง อี พี ที่แล้ว อี พี นี้เราก็เราได้เกริ่นไปแล้วเนาะว่าเราจะมาเล่ากันเรื่องของอาชีพหนึ่งในออสเตรเลียที่น่าสนใจก็คือ อาชีพล่ามนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ฟัง อี พี ที่แล้วงั้นบุ้งแนะนำตัวเองนิดนึงเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเราทำไมถึงสนใจอาชีพนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะผักบุ้งค่ะตอนนี้ผักบุ้งกำลังเรียน อ่าอยู่ในหลักสูตร อ่าที่เรียกว่า Advanced Diploma of Interpreting นะคะอยู่ที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที โดยมีความมุ่งหวังว่าจะเป็นล่ามมืออาชีพในประเทศออสเตรเลีย ค่ะ
อืม ก็อย่างที่เมื่อกี้ถ้าใครฟังได้ได้ฟัง อี พี ก่อนไปแล้วเนาะมันก็จะมีเรื่องของว่าจริงๆแล้วบุ้งก็มีอาชีพ อ่าที่เป็น เป็นด้านด้านดูแลนักเรียนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าก็คือนี้ก็คือเป็นอีกอีกขาหนึ่งของอาชีพที่เราแบบว่าเออถ้าเราอยากจะอยู่ออสเตรเลียยาวๆเนี่ยเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราดูไว้ว่าเอ้ยน่าจะ
อืม
มีโอกาสในอาชีพการงานดีพอสมควร
อืมใช่ค่ะเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันเป็นอีก passion หนึ่งของบุ้งที่บุ้งให้ความสนใจมามานานแล้วเหมือนกันนะคะเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่อยู่ที่ไทยก็ทำงานใน
อืม
ในฟากของ education มาทำงานในมหาวิทยาลัยทำงานในโรงเรียนสอนภาษามาแล้วก็มีมีความสนใจในการที่จะเป็นล่ามอยู่ตลอดเคยหาข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สล่ามในออสเตรเลียด้วยนะคะตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ไทย
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้ที่ได้มีโอกาสตัดสินใจมาเรียนแล้วเลยเนี่ยหลังจากที่ทำงานในออสเตรเลียมาเนี่ยเพราะว่าทาง อาร์ เอ็ม ไอ ที นะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทาง อาร์ เอ็ม ไอ ที เพิ่งจะเปิด คอร์สล่ามหรือว่า interpreting เนี่ยสำหรับภาษาไทยโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าหลายๆปีไม่ได้เปิดเลยไม่ไม่ได้เปิดเลยเมื่อปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เปิดดังนั้นก็เลยแบบ
อืม
จังหวะดีงั้นเราก็ต้องเอาตอนนี้เลยนะคะแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นด้วยช่วง pandemic ที่ที่เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะทางรัฐบาล Victoria Victorian Government เขาก็ให้การสนับสนุนสำหรับคนที่เป็นล่ามเนี่ยเต็มที่เลยเขาให้ทุนการศึกษาด้วยนะคะสำหรับบาง
อื ม
บางกลุ่ม อืมก็ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเลือกที่จะเป็นล่ามณตอนนี้นะวันนี้ที่เราคุยกันนะคะก็มีโอกาสของเรื่องเรื่อง
อืม
state sponsorship ด้วยที่สามารถจะขอวีซ่า
อืม
เอ่อขอ พี อาร์ ได้
อืม นะครับก็คือว่าเราก็ต้องมาดูว่าโอเคในทีนี้เส้นทางของการเป็นล่ามจริงๆเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าล่ามที่คุยกับบุ้งก่อนหน้านี้ในในตอนเตรียมตัวกันก็คือว่า
อืม
อ๋อมันจะมี ล่ามก็คือแบบว่าแปล คนที่คุยกัน
อืม
อะไรอย่างนี้เนาะ conversation ต่างๆกับ
ค่ะ
กับนักแปล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาจะต่างกันใช่ไหมฮะ
ก็จะมี ใช่จริงๆแล้วสองอาชีพนี้มีความแตกต่างกันอยู่เรื่องความความแตกต่างหลักก็คือถ้าคุณเป็นนักแปลเนี่ยเขาเอ่อเราเราจะมองที่เป็นคำว่า translator นะคะ
อือหือ
translator ก็จะเหมือนทำงานเกี่ยวกับทำงานเรื่องแปลเอกสารทำงานเกี่ยวกับเอกสารมากกว่าคือเอกสารใดๆสำคัญสำคัญเนี่ยหรือจดหมายต่างๆเนี่ยก็คือเราจะส่งไปให้ทาง translator เขาก็จะเป็นการพิมพ์การเขียนมาแล้วก็ส่งงานกลับมาให้เรานะคะ
อืม
ในขณะที่ล่ามซึ่งก็คือ interpreter นะคะเป็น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 คนที่พูดฟังฟังสิ่งที่ฟังอีกภาษาหนึ่งให้เราแล้วก็แปลณตอนนั้นให้เราฟังก็คือแปลแบบทันทีนะคะโดยโดยใช้ทักษะการฟังและการพูด
อืม อือหืออือหือ
ออกมาอันนี้ก็คือจะเป็นล่าม
ก็จะมีเรียกว่า
ค่ะ
skill ที่ต้องใช้เนี่ยอาจจะต่างกันประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะความจริงๆแล้วเนี่ยพอบุ้งได้มาเริ่มเรียนเนี่ยก็จะแบบเห็นเห็นได้ชัดว่าคนที่เลือกมาเรียนในทางสายล่ามเนี่ยคุยกันเล่นๆก็คือพอเห็นคะแนน
อืม
ไอ เอลส์ อะค่ะพี่เกมโฟสี่แบนเนี่ย
อืมอืม
<laughs> คนที่คนที่เรียนล่ามเนี่ย skill listening กับ speaking จะค่อนข้างสูงแล้วก็จะเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเป็น people person
อ่า
มีมีทักษะในการที่เขาจะชอบสนใจพูดคุยกับผู้คนอยู่แล้วนะคะ
อยากคุยกับมนุษย์อ่าก็คือว่าเป็นเป็นแนวว่าแบบชอบอย่างที่พุ่งบอกเป็น
อืม ใช่
people person เนอะเขาชอบคุยกับคนชอบ interact กับ
อืม
เรื่องต่างๆอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะ
ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือแบบการการให้ให้คำอธิบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยด้วยคำพูดคนที่เป็นล่ามก็จะมาทางนี้
อืม ใช่ส่วนถ้าเป็นคนที่เป็น translator ก็อาจจะมี skill การเขียนหรืออะไรที่อาจจะสูงไปในทางนั้นแทน
ใช่ค่ะการเขียนการอ่านการเรียบเรียงก็จะดีแล้วก็แบบ
อืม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 
คือเขาจะมีความถนัดมากกว่าแล้วก็คือถ้าถ้าถ้าลองให้ไปสอบล่ามล่ามหลายๆคนก็ทำอาชีพแปลด้วยนะคะแต่ว่า
อืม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 
มันมันเป็นทักษะที่ที่จะต้องฝึกคนละแบบจริงๆแล้วก็ถ้าถ้าไปเรียนเนี่ยก็ก็จะได้รับการเทรนคนละแบบกันมีบางส่วนที่เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเฉพาะทางที่จะต้องเทรนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ อืมก็จะมีคำถามเกี่ยวกับอาชีพล่ามหรือ translator ก็ตามว่าแบบว่าเออน้องเขาจะแบบว่าพี่แล้วเราต้องไปแปลให้ใครเขาฟังอะพี่
อืม อืมก็จริงๆแล้วอะค่ะในจริงๆในประเทศไทยในในในออสเตรเลียเราก็มีจำนวนของคนไทยประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าเราจะมุ่งเชื่อว่าคนไทยเรายังไม่ค่อยใช้บริการล่ามสักเท่าไหร่อาจจะเรื่องนี้อาจจะขอฝากประชาสัมพันธ์ไปว่าการใช้ล่ามเนี่ยเป็นบริการที่ฟรีนะคะรัฐให้การสนับสนุนอืมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไปจะเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีเราไม่มั่นใจว่าเราจะไปอธิบายอาการเราให้ฟังได้ยังไงเราสามารถแจ้งที่โรงพยาบาลได้เลยว่าขอล่ามภาษาไทย
อืม อืม อืม
นะคะเขาก็ทางโรงพยาบาลก็จะจัดหาให้เลยแล้วมันก็จะอยู่ในค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลค่ะเขาจะไม่ได้คิดเราเพิ่ม
อืม ครับก็คือเป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามสนับสนุนว่าแบบว่าโอเคเขาเข้าใจความ multicultural ตรงนี้เนอะเพราะแบบว่าไม่ใช่ว่าทุกคนมาแล้วมีคือหมายถึงว่าหลายๆคนมาแล้วอาจจะแบบอ่ะสมมติมา
ถูกต้องใช่
work holiday ได้ ไอ เอล สี่จุดห้า อย่างเงี้ย มีภาษาที่เราพอสื่อสารได้เราอาจจะซื้อของได้ละอะไรแต่เรื่องที่มัน
อืม
complex อย่างที่บอกว่าไปโรงพยาบาลแล้วแบบว่าเป็นโรคที่เราแบบโอ๊ยไม่รู้ว่าปวดปวดท้องแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูก
อืม
อะไรแบบเนี้ยจะต้องพูดยังไง
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็คือมันเป็นกฎหมายที่ที่เขามีกำหนดเอาไว้ในในแทบจะทุกองค์กรเลยของ
อืม
ของออสเตรเลียที่เป็นแบบ government โดยเฉพาะ government organization นะคะคือเขาต้องแน่ใจว่า ลูกค้าของเขาเนี่ยเข้าใจจริงๆแล้วก็แบบ คือเขาเข้าใจข้อมูลที่ได้สื่อสารกันจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาสังเกตเห็นว่า ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารภาษาของเขาได้อย่าง อย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือไม่สามารถอธิบายได้เต็มที่เขาจะต้องใช้ล่าม อืม
อืม
พอล่ามก็คือได้การมันมันมีขั้นตอนที่จะเป็นล่ามเนี่ยมัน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 ต้องผ่านอะไรมาเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย
อ่า ใน อืม
อืม
อย่างในออสเตรเลียเองเป็นประเทศที่เขาค่อนข้างอะไรเขาเรียกว่าเอ่อ จริงจังกับการรับรอง license หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับก็ก็คือว่าจะต้องถูกอ่ารับรองโดยหน่วยงานนู้นนี้นะหมายถึงว่ามันก็จะมีขั้นตอนมีหน่วยงานที่รองรับเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างล่ามเองก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องถูก อ่าเขาเรียกว่า มี peak body ที่ที่ดูแลอยู่ใช่ไหมครับว่าก็คือชื่อ นาตี้
นาทีใช่ค่ะก็คืออย่างที่พี่เกมว่าค่ะคือทุกอาชีพในออสเตรเลียเนี่ยถ้าจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็องค์กรที่ให้การรับรองในอาชีพล่ามและนักนักล่ามและนักแปลก็คือนาทีหรือว่าในในวงการล่ามหลายๆคนจะเรียกว่านาตินะคะ
นะครับ อืม
ก็คือจะเป็นองค์กรที่เขาจะคัดกรองแล้วก็จัดจัดสอบใบอนุญาตล่ามค่ะ
อืม ก่อนที่เราจะไปสอบใบอนุญาตล่ามได้กับกับนาตี้เนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมีขั้นตอนก่อนใช่ไหมครับบุ้งก็คือว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็คือณณตอนนี้นะคะตั้งแต่ตั้งแต่อันนี้ต้องแจ้งว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดมกราคมปีสองพันสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทางนาที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบในการจัดสอบใหม่นะคะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปสอบนาที่เนี่ยเราจะต้องผ่าน pathway ที่เขากำหนดมาเนี่ยซึ่ง รายละเอียดเนี่ยชัดเจนเนี่ยจะมีในเว็บไซต์ของ NAATI เองนะคะเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดแต่ว่ามันจะมี pathway ที่เราต้องตามเราไม่สามารถที่จะ ไปสอบ ไอ เอลส์ แล้วได้คะแนนแปดแล้วก็ไปขอสอบ
เอาไปแทนได้อ่า
นาทีได้แล้วไม่สามารถแล้วนะคะต้องผ่านการฝึกอบรมด้วยจำนวนช่องนี้
อืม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 
หรือในใน pathway เองใน pathway ส่วนที่บุ้งเลือกก็คือบุ้งเลือก pathway ที่จะเรียน
อืม
เทรนแบบเข้มข้นเลยนะคะเป็นเวลาหนึ่งปี บุ้งเลือกเรียนที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น NAATI Endorsed Interpreting Qualification นะคะก็คือเป็นคอร์สที่ออกแบบการเรียนหลักสูตรมาเนี่ยได้รับการรับรองจาก
อืม
NAATI อยู่แล้วว่าแบบหลักสูตร
อือหือ
มีมีรองรับสิ่งที่ NAATI ต้องการดูนะคะก็คือถ้าผ่าน pathway ที่บุ้งเลือกเนี่ยคือเรียนจบหนึ่งปีปุ๊บบุ้งสามารถไปสอบไป NAATI ได้เลย
อืม
อืม
แล้วตรงนั้นพอเราเราเรียกว่าพอเราถูก accredit แล้วเราสอบผ่านแล้วตรงนั้นเมื่อเมื่อมีทั้งวุฒิอันนี้และมีการสอบผ่านตรงนั้นแล้วเราก็พร้อมที่จะทำงานเป็นล่ามในออสเตรเลียได้อย่างถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับก็ดังนั้นมันก็เป็น pathway หนึ่งที่ที่บุ้งแชร์ให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะเรียนก็คือปีหนึ่งเนาะเอ่อในการเรียนเนี่ยยากไหมครับ
ยากมาก
<laughs>
<laughs> อันนี้คือบุ้งไปถามเพื่อนร่วมห้องมาด้วยนะคะบุ้งเอ้ยจะมีอะไรฝากฝากเกี่ยวกับเรื่องการการเรียนเป็นล่ามทุกคนบอกว่าบอกหน่อยว่าเรา
อืม
train หนักมากจริง
หนีไปอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
คือจะเป็นล่ามใช่คือ train หนักมากจริงๆค่ะคือเอ่อเข้มข้นมากคือเป็นแบบมันจะต้องทำ
<laughs>
role play ค่อนข้างเยอะคือเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทำไปไปนั่งข้างนอกหรือฝึกงานเหมือนเหมือนกับบางบางอาชีพบางคอร์สอย่างเช่น
อืมอืมอืม
cook cookery หรือหรือเบเกอรี่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะไม่ได้ไปนั่งข้างนอกเพราะว่าเขาจะระมัดระวังมากค่ะกับการที่แบบจะให้ล่ามที่ไม่ได้ผ่านการรับรองจาก
อืม อืมอืมอืม
NAATI ไปทำงานเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสื่อข้อความผิดได้แล้วมันเขาจะถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง
อืม อ่า
นะคะดังนั้นเราจะทำ role play กันแบบอย่างเข้มข้นมากค่ะพี่เกณฑ์
อืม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 
เอ่อ เขาคือจะต้องฝึกล่ามเขาจะมีฝึกล่ามหลายประเภทนะคะก็คืออย่างเช่นพูดเป็น dialogue คือสมมติพี่เกณฑ์พูดแล้วก็
วงแปลเลยอะไรอย่างงี้เนาะ
อีกคนนึงพูดแล้วก็ต้องเหมือน
อ่าอ่า
ล่ามเขาเรียกว่าแปลสดไปเรื่อยๆ
อืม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 
อืมคือจะต้อง ฝึกหลายๆด้านมีทั้งหมดแปดด้านค่ะสำหรับคนที่อยากเป็นถ้าถ้าเรียนในด้าน Advanced Diploma อืมเรียนหนักแต่ว่าถ้าเราชอบถ้าเราชอบด้านการถ้าเราเป็น
อืม
people person แล้วเราชอบภาษาเนี่ยก็คือเราจะสนุกเราจะสนุกกับมันไปด้วยแต่ก็แบบ
อืม
<laughs> เหนื่อยนิดนึง
ก็ต้องเอ่อเรียกว่าอะไรนะแลกกันเนาะก็คือว่าเราจะได้
อืม
skill ได้อะไรกลับมาเราก็ต้องก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าแต่ว่ามีมีพี่ๆรุ่นพี่ที่เขาทำงานเป็นล่ามอยู่มาหลายปีแล้วเขาบอกว่าทำงานจริงไม่ยากขนาดนี้นะคะ
<laughs> เรียนยากกว่า
แต่ตอน train
อ่า
เรียนยากกว่า
ก็เรียนเรียนให้มันแบบว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าไม่อยากให้ไปผิดพลาดในวันจริงก็เรียนตอนนี้ให้มันยากๆไปให้หมด
train ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็เรียนกันปีหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ก็คือว่าที่ที่ในวิกตอเรียหรือว่าไม่แน่ใจว่ารัฐอื่นๆเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโดยทั่วไปก็มันมันจะมีเรื่องของความ demand ด้วยเนาะว่าแบบว่ามีที่ไหนเปิดได้บ้างอะไรเงี้ยต้องคอยเช็คกันใช่ไหมครับบุ้ง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็อย่างณตอนนี้เนี่ยที่เปิดภาษาไทยเนี่ยมีแค่ณตอนนี้มีแค่ที่
อืม
อาร์ เอ็ม ไอ ที ที่เดียวนะคะที่ยังเปิดอยู่ซึ่งก็เป็นหลักสูตร
อืม
Diploma of Interpreting ค่ะที่ที่ยังเปิดอยู่ตอนนี้ Advanced Diploma ไม่เปิดแล้วณณเทอมนี้นะคะอืม
อืม อืม
ซึ่งซึ่งจบ Diploma ก็ยังสามารถไปสอบล่ามได้ค่ะแต่ว่าจะเป็นใบอนุญาต
อืม
ในคนละระดับกัน
อ่าเลเวลที่ต่างกันหน่อยแค่นั้น
ใช่ค่ะค่ะ
ได้ครับโอเคแล้วก็อย่างนี้ก็คือว่าเรียนแล้วบรรยากาศการเรียนที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที คือเนื่องจากมันเป็นคอร์สเอ่อล่ามภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราเรียนกับคนชาติอะไรบ้างครับ
อืมตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นคลาสที่เป็นเลคเชอร์นะคะห้องเรียนใหญ่เราจะเรียนรวมกับนักเรียนภาษาอื่นด้วยนะคะ
อืม
ภาษาอื่นเนี่ยหลักก็จะมีอาหรับิกนะคะภาษาจีน
อืม
ภาษาอิตาลีภาษาสเปน
อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็มีภาษาเวียดนามด้วยนะคะแต่ว่าเราก็จะพอเราเรียนทฤษฎีหรือว่าเราเรียนเรื่องหลักจรรยาบรรณหลักการทำงานของล่ามต่างๆแล้วเนี่ยทุกวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะเราจะมีหนึ่งวันเต็มๆที่เราจะได้ฝึกกับครูที่เป็นคนไทยนะคะก็จะเป็นวันที่เราฝึกเราจะถูกโยนด้วย
อืม อ่าฮะ
scenario ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงใน
อืม
industry อะค่ะมาให้ฝึกกันอืมเป็นที่ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนักเรียนคนไทยโดยเฉพาะก็จะมีหนึ่งวันเต็มๆที่เราได้ฝึกกัน
อืมในคลาสที่เราเรียนตอนนี้ไซส์ของคลาสประมาณกี่คนครับในในอันที่เราฝึกกัน
ณเทอมนี้ที่เรียนอยู่ก็มีประมาณแปดคนค่ะมีประมาณแปดคนซึ่งก็เราจะเรียนรวมกันอยู่ตอนนี้ระหว่าง
อื ม
Advanced Diploma กับ Diploma Students แต่ว่า
อืม
Advanced Diploma ก็จะต้องมีฝึกเพิ่มขึ้นไปหน่อยเพราะว่าจะต้องมีทำสอบในส่วนถูกถูกทดสอบจากหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืมอืม
เพิ่มขึ้นมา แต่ประมาณ แปดถึงสิบ คนค่ะ
ก็กำลังกำลังดีนะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่เกินไปได้ฝึกทั่วถึงแน่นอนค่ะ
<laughs> มีความ
อืม
มีความทั่วถึงในน้ำเสียง
ใช่ ใช่แล้วก็ข้อข้อดีของที่มา อาร์ เอ็ม ไอ ที เนี่ยก็คือเขาทางทางคณะอาจารย์ของเขาเนี่ยคือเขามีประสบการณ์การทำงานในอุตสาหกรรมมาหลายปีมากๆแล้วค่ะหลายๆคนบางคนก็ทำงานในหน้าที่มาก่อนบางคนก็ทำงานใน
อืม อื
ออสิตมาก่อนซึ่งเป็น
ม
peak body ที่ดูแลเรื่อง ethical issue ของของล่ามและนักแปล
อืม อืม
อืมก็ดังนั้นประสบการณ์เหลือล้น
อื
<laughs> ก็เลยเทรนหนัก
ม ความยากอันนี้พูดจากในมุมของคนที่อันนี้มุมคนสอนภาษาอังกฤษแต่ว่า
อืม
อ่า in general สมมติว่าเราเราเราคิดถึงอาชีพล่ามเนี่ยถ้าความยากเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ที่ scenario หรือว่า fields ที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันเป็นไปได้หลายๆด้านมากๆไหมครับว่าแบบว่าเช่นอาจจะเป็นเรื่อง อ่ะสมมุติว่า real estate เรื่องโรงพยาบาลเรื่อง ต่างเรื่องในศาลต่างๆอะไรแบบนี้ครับ
อืมค่ะใช่ค่ะพี่เกมในการการที่จะใช้บริการล่าม เนี่ยหรือว่าเอ่อ การเรียนที่ที่ตอนนี้บุ้งฝึกอยู่เองเนี่ยเขาจะฝึกเราในในทุกๆ setting เลยค่ะก็คือทั้ง
อืม
อืม immigration นะคะ อย่างเช่นเราไปถึงสนามบินเราเจอ immigration officer อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ
อืม
ขอล่ามได้ก็จะมีล่ามช่วยเราหรือว่า ศาลหรือว่าสถานีตำรวจโรงพยาบาลโรงเรียน Centrelink หรือ Aged Care กับ Child Care เองก็ก็มี ส่วนที่เราจะต้องฝึก ล่ามด้วยเหมือนกันค่ะ
อือหือ
หรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งการติดตั้งท่อประปาหรือซ่อมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็มีนะคะอืมเขาเรียกว่าเป็นอ่า
อืม
community interpreter นะคะก็คืออ่า ล่ามแปลให้กับอ่า เขาเรียกว่า
ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
miscellaneous
อ่าฮะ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 ก็คืองาน
<laughs> inquiries ค่ะด้วยเหมือนกันฝึกทุกอย่างเลย
เขาเรียกภาษาไทยน่าจะเป็นงาน miscellaneous ก็น่าจะเป็นงานจิปาถะอะไรแบบนี้อ่าก็หลายๆอย่างอื่นๆอะไรเงี้ยที่ไม่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
major matters ขนาดเรื่องขึ้นศาลอะไรแบบนั้น นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับระดับของล่ามที่เรา จะสอบด้วยนะคะเพราะว่าถ้า
อืม
อย่างตอนนี้ภาษาไทยเนี่ยมีเปิดให้สอบอยู่ แค่สามระดับนะคะ ก็คือถ้าให้เราง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น
อืม
สามเหลี่ยมพีระมิดหัวคว่ำอะค่ะพี่เกม
อืม
ระดับแรกเนี่ยก็คืออาจจะทำได้น้อยหน่อยนะคะก็คือเรียกว่าเป็น
โอเค
recognized practicing interpreter ก็คือจะ
อืม
อาจจะมีประสบการณ์การการล่ามมาบ้างแล้วแล้วก็ได้รับการอบรมในด้านทฤษฎีหรือว่าเรื่องจรรยาบรรณล่ามต่างๆแล้วก็ไปขอ
อืม
สอบใบอนุญาตได้จริงๆแล้วอันนี้แทบไม่ต้องสอบถ้าเขาดูแล้วพิจารณาแล้วมีความรู้ความสามารถเขาก็ออกให้ได้เลยนะคะในกรณีที่สมมติเขายังเปิดให้สอบภาษาไทยไม่ได้
อืม อืม
อันนี้ก็คือเขาจะออกใบอนุญาตประเภทนี้ให้
อันนี้คืออันนี้คือได้น้อย
แต่ว่าก็จะรับงานได้น้อย
อ่าอันนี้คือได้น้อยสุดเพราะเป็นพีระมิดหัวคว่ำเนาะอันนี้ก็คือน่าจะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก็น่าจะเป็นงานที่บอกว่าเป็นจิปาถะ
ซ่อมท่อประปา
อ่าอะไรทั่วไปงานงานทั่วไป
<laughs> ใช้งานจิปาถะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จริงๆเราก็มีโอกาสจะรับงานที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะถ้าเกิด เขาหา ล่ามในระดับที่สูงกว่านี้ไม่ได้ก็ยังก็มีโอกาสทำงานได้เหมือนกันนะคะแต่แค่ว่าถ้าเกิดเราเราได้ในระดับที่สองก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืมอืม อืมอืมอืม
Certified Professional Interpreter ค่ะก็จะทำได้มากขึ้นในแบบ
อืม
Hospital Centrelink
อ่าฮะ
Education อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องศาลเรื่องอะไรก็จะเป็น
อ่าอย่างกรณี
Certified Interpreter
โอเค แล้วอย่างที่เราจะจบที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที นี้ไปเนี่ยเรามีสิทธิ์สอบเลเวลไหนได้ครับณปัจจุบัน
ถ้าอย่างตอนนี้ที่บุ้งเรียนเนี่ยเป็น Advanced Diploma ก็จะพอบุ้งเรียนจบก็จะ
อืม
eligible ที่จะสอบระดับที่สามได้เลยค่ะ
อ่า
ก็คือ Certified Interpreter
โอเค อืมก็คือสูงสุดที่เขาเปิดให้สอบแล้ว
ใช่ค่ะสำหรับภาษาไทยนะคะ
อืมสำหรับภาษาไทยอ่าฮะอ่าฮะแล้วเอ่อบุ้งพอทราบไหมว่ามีมีคนไทยเป็นล่ามเยอะไหมครับในออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ อืมบุ้งไม่แน่ใจเรื่องจำนวนค่ะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไป
อืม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 
search ในเว็บของ NAATI ได้เลย ถ้าเกิดว่าเรา search หา
อืม
Certified Interpreter ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ จะขึ้นอยู่ตอนนี้ขึ้นขึ้นมาประมาณแบบสิบเอ็ดหน้า
อืม
สิบเอ็ดหน้าก็คิดว่าน่าจะมีจำนวนหนึ่งนะคะ ที่แต่สิบเอ็ดหน้านี่ก็คือเป็นคนที่ register กับกับ
กับนาตี้
NAATI
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะอืมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ล่ามไทยจะอยู่ในวิกตอเรียค่อนข้างเยอะ
อืมเพราะมี อาร์ เอ็ม ไอ ที หรือเปล่าอ่า
ใช่ใช่น่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า
อาจจะเพราะเพราะอาจจะมีเหตุผลกันด้วยนะครับก็
เรา offer course ตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะอ่ามีอาชีพนี้เนาะก็มุ่งแนะนำยังไงบ้างก็คือภาษาอืม
ก็อืมใช่ค่ะ คือก็ถ้า requirement ตามที่มหาวิทยาลัยต้องการก็คือถ้าจะเข้า diploma ก็ต้องมี ไอ เอลส์ หก นะคะ
อือหือ
แล้วก็ถ้าเป็น advanced diploma ก็คือ หกจุดห้า แต่ว่า
อืม
ถ้าให้บุ้งฝากก็คือการเป็นล่ามหรือว่าเป็นนักแปลเองเนี่ยไม่มันมันมันไม่ใช่เรื่องว่าเราเก่งภาษาอย่างเดียวเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าการเป็นล่ามเนี่ยเราต้องเรียนรู้ทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ
อือหือ
ดังนั้นเนี่ยแค่พูดแค่พูดหรือเขียนด้วย perfect grammar อย่างเดียวเนี่ยหรือว่า perfect vocabulary อย่างเดียวไม่ได้บางทีมันอยู่ที่วิธีที่เราจะพูดยังไงให้ให้ให้คนฟังเข้าใจต้องเข้าใจคนฟังด้วย
approach เขาอ่าฮะ
แล้วก็ต้องคำนึงถึงเรื่องวัฒนธรรมอะไรต่างๆของออสเตรเลียด้วยเมื่อเทียบกับของบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  มีความหมายว่าไม่ใช่เก่งภาษาอย่างเดียวแต่ต้องมี skill อื่นในการเข้าใจคน adaptable ด้วยว่าแบบว่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้รวดเร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ซึ่งเราจะได้รับการฝึกฝนอย่างดีถ้าเราเรียน
อืม
ด้วยหลักสูตรนี้นะคะ แต่ว่า pathway อื่นก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ซึ่งซึ่งอาจจะต้องทำการบ้านหน่อย
ได้ครับผมโอเคก็คือถ้าใครสนใจเป็นเรื่องใช้การเรียนแล้วก็ตอนนี้ที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที ก็ก็มีคอร์สอยู่แต่ว่าอย่างที่บุ้งบอกก็คือว่าไม่ไม่มี Advanced Dip เนาะก็จะเป็น Diploma นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับหรือว่าถ้าอยากมีคำถามเพิ่มเติมอะไรกันก็ ก็ inbox มาในเพจได้นะฮะ สุดท้ายแล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็มุมมองหนึ่งก็คือส่วนตัวมองว่ามันมัน rewarding เนาะก็คือว่ามันได้ได้ช่วยคนอื่น ด้วย
อืม
อ่าที่เขาแบบเขา struggle กับการที่แบบว่า communicate ในการใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องที่มันแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราสามารถเป็นคนช่วยในภาษาเราอะไรเงี้ยช่วยคนจากบ้านเดียวกันได้ด้วยนะครับในมุมนั้น
อืม
เพราะว่าอย่างที่บุ้งเล่าก็คือว่ามีคนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียก็ ก็เยอะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพร้อมที่จะ สื่อสารในทุก aspect ของชีวิต อ่า ดังนั้นทางนี้รัฐบาลก็พยายามช่วยอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็มันก็win-win เนาะว่าแบบว่าคนที่อ่ายังไม่แข็งแรงเรื่องภาษาตรงนั้นมากก็ถูกช่วย คนที่ รัฐบาลก็ได้ได้ได้ทำตาม commitment นี้ แล้วอย่างตัวแบบล่ามเองก็ก็ได้ได้ช่วยคนแล้วก็ได้รายได้ด้วย
อืมใช่ค่ะ
นะฮะอืม ครับผม โอเค งั้นมีอะไรฝากอีกไหม หรือว่า เท่านี้แหละ
ค่ะก็สุดท้ายแล้วกันเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้ทราบข่าวจากพี่เคนก็คือ
อืม
อ่าเราของของไทยของอ่า working work and holiday ของ
อืม
ของเมืองไทยเราได้รับโควต้าเพิ่มขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวผ่านโควิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็คืออาจจะมี น้องๆน้องๆแล้วน้องน้องๆเข้ามาที่ออสเตรเลียมากขึ้นก็ก็อยากจะให้รู้ว่ามีมีบริการแบบนี้นะคะที่ช่วยเหลือคนไทยอยู่ก็
อืม
ก็
ได้ครับ
อยากให้ลองดูแล้วก็ถ้าสนใจในในเรื่องของล่ามก็เป็นอาชีพที่ที่ที่ดีแล้วก็
อืม
มีหนทางไปสู่เรื่องของการ ดูเรื่อง พี อาร์ ได้ด้วยณตอนนี้นะคะ
อืมอะไรต่างๆไปอีกอ่า ก็ต้องไปดูศึกษากันนะครับว่า ทำอะไรยังไงต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเฉพาะอาชีพล่ามเฉยๆก็เป็นอย่างที่บุ้งเล่าให้ฟังว่ามันก็ทั้งทั้งในแง่ของผู้รับ สารที่ถูกแปลให้เองก็ก็มีโอกาสเยอะแยะนะว่าเออหมายถึงว่าความสะดวกเนาะก็ ก็อยากให้ช่วยกันเอ่อโปรโมทตรงนี้นะครับ ว่าแบบว่า เออใครที่เข้ามาแบบน้องๆ work holiday มีปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ล่ามได้ นะฮะ
รับความช่วยเหลือได้ค่ะใช่ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
ใช่ครับผม ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วใครสนใจอยากเป็นอาชีพก็ นี่แหละลองฟังดูแล้วก็ลองลองศึกษาดูนะครับ มีอะไรก็ถามมาได้ โอเค วันนี้ก็จบ อี พี ที่สี่กันเท่านี้นะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณบุ้งมากๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ